ครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการวัดมุมและระยะ แบบง่ายๆเบื้องต้นนะครับ โดยกล้อง Topcon รุ่น ES-105 นะครับ เราก็ทำการเล็งไปยังที่หมายนะครับ backsight แล้วเราก็ล็อกจานองศาราบนะครับแล้วเราก็ส่าย เสร็จแล้วเราก็ล็อกจานองศาดิ่งนะครับเราก็ส่ายจับเป้าเรียบร้อย เมื่อจับเป้าเรียบร้อยแล้วดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย สังเกตดูนะครับ ตัวบนนี้ horizontal distance นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ระยะที่แท้จริงนะฮะ แล้วก็ zenith angle นะครับ ZA นะ ก็คือมุมศูนย์อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็วัดลงมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวที่เราจะดูค่าอีกตัวหนึ่งที่เราจะดูวันนี้นะครับ ก็คือ HA นะครับ horizontal angle นะ อันนี้คือหมุนไปด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ค่ามุมค้างอยู่ที่ 319 นะครับ59 ลิปดา 30 ลิปดานะครับ เราก็เซต0กดนะ ตอนนี้ในกรณีที่เราเซต0นะเรากด0กระพริบเรากดย้ำอีกทีนึงนะครับปึ๊บ ตรงนี้สังเกตดูนะมันก็จะเป็น0แล้วนะครับ 0 0 0 0 นะฮะเมื่อกี้ 39 ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยนี่มันเป็น0แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมนะวัดระยะแมสกดแมสนะครับ นี่สังเกตว่าเราจะได้ horizontal นะฮะดูนะครับนี่คือระยะราบนะ 2.786 นี่คือระยะด้านนี้ เสร็จแล้วนะครับเมื่อได้แล้วเราก็ทำการส่ายกล้องนะแล้วก็ปลดล็อก จานองศาราบนะ หมุนไปยังที่หมายนะ สมมุติว่านี่เราได้ที่หมายแล้ว เราก็ ล็อกนะครับ ล็อกแล้วเราก็ส่ายจับที่หมายนะอันนี้เป็น foresight นะครับเช่นเดิมจานองศาดิ่งล็อกแล้วก็จับหมายเรียบร้อยนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็อ่านค่ามุมได้เลยนะครับ สังเกตดูนะ ตรงนี้ ค่ามุมตรงนี้คือ 39 ฟิตองศา 29 ลิปดา 10 09 ฟิลิปดานะครับ ตรงนี้ เราได้แล้วนะค่ามุมนั้นจะขึ้นโดยอัตโนมัติขึ้นตลอดเลยนะครับ แต่ส่วนระยะอย่าลืมนะ เราก็ต้องกดวัดด้านนี้กดแมส นี่ระยะด้านนี้นะครับ foresight ไป 2.517 นะครับอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการวัดมุม ในกรณีที่เซต0องศานะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูนะครับ กลับมาใหม่นะกลับมาดูในกรณีที่เราเซตค่ามุมนะครับ ในกรณีที่เราเซตค่ามุมเป็นค่าอื่นๆนะอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเราจะเซตเป็น 30 องศา 30 ลิปดา 30 ลิปดานะครับ นะ ก็กดฟังก์ชันนะครับ กดฟังก์ชันเราเซตค่ามุมอื่นนะ ให้ไปเจอเนี้ย H ก็คือ horizontal set นะครับ ก็คือเซตค่ามุม เราก็กด นะ angle หรือจะเป็น coordinate ตอนนี้เราใช้ angle นะครับ เราก็กด enter นะอันนี้เราเลื่อนนะ เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ตอนนี้เราจะใช้แถบดำอยู่ที่ angle นะครับ เราก็กด enter ตรงนี้ มันบอกว่าณปัจจุบันนะครับ horizontal angle ณปัจจุบันนี่คือที่ 0 องศา 10 ลิบดา 46 ลิบดา ทีนี้เราจะเซตนะครับ อยู่ที่เราจะเซตเท่าไหร่ สมมติว่าอันนี้ผมเซตเป็น 30 นะครับ วิธีการกดนะ 30 นะ ใส่จุด นั่นคือ 30 องศา สมมติว่า 05 นะ 5 ฟิบดา ก็คือต้องกดใส่ 05 นะครับ 20 ต้องกดอย่างนี้นะครับ 20 ฟิบดา นะ ตรงนั้นแล้วเราก็กดโอเค เดี๋ยวดูหน้าจอนะฮะ สังเกตว่าเป็นไง30 05 20 ฟิบดา นะครับ ตรงนี้เนี่ย เมื่อได้แล้ว เราก็ไปหาฟังก์ชัน measurement นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กดวัดระยะนะครับ นี่เราก็ได้ แล้วเราก็เปิดมุมนะ นี่เราก็เปิดมุมไปอย่างที่หมาย หรือ foresight นะครับ หรือ foresight เราก็ล็อกสายนะครับ ล็อกจากองศาราบจากดิ่ง แล้วเราก็สายนะครับ โอเคนะ แล้วเราก็ล็อก เมื่อล็อกได้นี่สังเกตนะ เราก็อ่านนะครับ ค่ามุมราบได้ 343 องศา 07 ฟลิปดา 59 53 ฟลิปดา นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะ วัดระยะทุกครั้งก็กด measurement นะ เราก็วัด เราก็ได้ระยะมาว่า horizontal angle horizontal distance 2.483 นะครับ โอเคนะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ